ภาษาไทยคนแรก ได้ชั่วคราว
ต้องมอบอำนาจ
ขอต้อนรับทุกท่าน ยินดียิ่ง ทุกสิ่งร้องเพลงกันในวันนี้ รวมความรักร้อยน้ำจิตมิตรไมตรี จากพี่ๆเพื่อนพ้องน้องทุกคน จึงขอเชิญท่านฟังอย่างสบาย คุยกันไปดื่มกันไปไม่ขัดสน ไม่มีเรามีแต่ไม่มีเขามีแต่เราทุกคน ที่เปี่ยมร้นด้วยน้ำจิตมิตรไมตรี ครับก็เรียนท่านคณะกรรมการ คุณครูผู้ปกครองนักร้องนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้จัดกิจกรรม สำหรับเด็กเยาวชนประชาชนประจำปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รุ่นประชาชนทั่วไปอายุไม่เกิน 60 ปี นะครับ วันนี้เป็นรอบคัดเลือกเราก็จะคัดเลือกให้เหลือเพียง 5 คนเท่านั้นเพื่อที่จะไปชิงชนะเลิศ ในวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2567 ณ เวทีแห่งนี้นะครับ เวทีแห่งนี้ ก่อนที่จะ ประกวดนะครับก็จะขอแจ้งให้กับ ผู้เข้าประกวดทุกท่านได้รับทราบนะครับว่ามีเกณฑ์คะแนนอย่างไร สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับความไพเราะคุณภาพน้ำเสียง 30 คะแนน ความถูกต้อง จังหวะทำนอง 30 คะแนนความถูกต้องของอักขระเนื้อร้อง 20 คะแนน ลีลาท่าทางการแสดงออกที่สอดคล้องกับเนื้อร้อง 20 คะแนน รวม 100 คะแนน 2 เพลงรวมทั้งหมด 200 คะแนนนะครับ 200 คะแนน สำหรับเงินรางวัลนะครับชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมเกียรติบัตร รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร รองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับเงินรางวัล 800 บาท พร้อมเกียรติบัตรรองชนะเลิศอันดับ 3 และ 4 จะได้รับเงินรางวัล 700 บาทพร้อมเกียรติบัตรถึงแม้ว่ารางวัลจะมีค่า น้อยนิด แต่ก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับ เนื่องจากว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีที่ปั้นให้กับนักร้องทุกๆคนไปสู่นักร้องที่ดี มีอาชีพในอนาคตนั่นเอง สามารถที่จะก้าวไปสู่นักร้องระดับนานาชาตินั่นเองนะครับ สำหรับคณะกรรมการที่ตัดสินในวันนี้ ก็ขอรับรองว่าคณะกรรมการทุกๆคนตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใส เพราะท่านคณะกรรมการทุกๆคนใช้หลักธรรมาธิบาลในการตัดสิน นั้นก็คือหลักนิติธรรมตามด้วยคุณธรรมนำประชาธิปไตย ใช้หลักการมีส่วนร่วมรวมความรับผิดชอบประกอบความคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือความโปร่งใสนั่นเอง ครับก่อนที่จะ ประกวดขอแนะนำคณะกรรมการให้กับทุกท่านได้รับทราบ ท่านแรกประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินท่านผอ.สมเด็จแก้วมณี ขอเสียงต้อนรับด้วยนะครับ ท่านที่สองท่านดร.สุรินทร์ศรีสนิทนะครับ ท่านต่อไปท่านผอ.เกษราจันทวังผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านคองนะครับ ท่านต่อไปท่านผอ.รพีพรคิ้วทวีวิวัฒน์นะครับ ท่านผอ.โรงเรียน บ้านเลือกนะครับ ซึ่งกรรมการทุกๆคนล้วนแล้วแต่เป็นกรรมการจาก นักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ ตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและก็โปร่งใส ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่นักร้อง จะขึ้นประกวดนะครับ ขอเชิญนักร้องคนแรกเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ นางสาวนะครับกวิศราภูลเงินเชิญครับ บนเวทีได้เลยนะครับ นะครับเราก็จะประกวดได้เลยนะครับเชิญ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางสาวกวิศราพลเงินค่ะ จากโรงเรียนเทศบาล1นะคะ เดี๋ยวตื่นเต้น